สวัสดีค่ะเพื่อนๆมา ทำกับข้าวเสร็จก็มาชมสวนทำสวนไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยค่ะ ดูสิสวนวีวี สวนทุกพื้นที่ทุกอนูมีแต่ บรรยากาศจะแดดก็ไม่แดดจะคิดว่าอาทิตย์หน้า Dinsdag oder Mittwoch 2-3 วันนี้อากาศจะดีมั้งคะดูสิคะมืดมัว มัวฟ้ามัวดิน แต่ก็มารีบดูแลต้นไม้แล้วก็จะออกกำลังกายที่สวนวีวีนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆไปเลย บางครั้ง พวกเรามันคนขยัน ไปเลยใครคนขยันมาเลยเพื่อน ดาวเรืองสวยมากดาวเรืองจะ ลอยมาลัยไปกราบพ่อหลวงร9นะคะ มาเลยมาหรือยังมาหรือยังมาหรือยัง <laughs> วิ่งวิ่งมา เสือหมอบเสือหมอบมาหรือยัง <laughs> เสือหมอบมาหรือยังไปเลยค่ะ ออกกำลังกาย ให้วิตามินกับต้นไม้แล้วเราก็ต้องออกกำลังกายนะคะ มันสวยไม่รู้จะตั้งกล้องมุมไหนต้นไม้สวยมากค่ะนะคะ เสือหมอบ เสือหมอบเสือหมอบ ออกกำลังกายดูสิสวยงามมาก ดอกไม้สวยมากค่ะดูสิไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงถึงจะ เห็นต้นไม้สวยๆ <laughs> จ็อกกิ้งจ็อกกิ้งอยู่กับสวนนี่เลยค่ะ <laughs> วิวีจะอยู่กับสวนนะคะ สวนทำกับข้าวเสร็จ ออกมาเลย โยกย้ายพุงไม่ย่อท้อต่อพุง ไม่เลยค่ะ ไปเลยจ็อกกิ้งไหม จ็อกกิ้งไหมเสือหมอบ เสือหมอบดูดอกไม้สวยมากเลย เต้นไปก็ชมดอกไม้ไปนะคะ ออกกำลังกายไปนะคะเต้นไปก็ชมดอกไม้ไป <laughs> ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ไม่ท้อแท้นะคะ ออกกำลังกายไปเลยออกกำลังกายชมสวน นะคะ เสื้อ ฝนตกคิดว่า2-3วันนี้ 2-3วันนี้ คิดว่าอากาศคงดีอยู่นะคะ <laughs> ท่านี้หัวใจโยคะ หัวใจโยคะ สดชื่น ความสุขที่ลงตัวนะคะ กลับเมืองไทยไม่ได้นะคะ เมืองไทยมีแต่โควิด รอให้โควิดซาไม่รู้จะ October December oder Januar weiß noch nicht genau จะได้กลับตอนไหนนะคะ ดูก่อนนะคะ ได้ยินเสียงระฆังไหม ชกอากาศ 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 พี่ลูล่ามา พวกเราต้องไปเจอกันนะที่เมืองไทยไปทำบุญด้วยกันนะคะ มาดูสิ สวนวิวี ออกกำลังกายไปเลยเวียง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  แขน ขาแขน นะคะ มีความสุขมากค่ะวัยเกษียณ 60ยังแจ๋ว 60ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนน่าอิจฉา 60ยังแจ๋วแจ๋วเสียจนน่า อิจฉาไหม ออกกำลังกายให้ความสุขกับชีวิตล่ะค่ะบ๊ายบายนะคะ มีชีวิตชีวาอยู่กับสวน ตอนนี้ฝนตกมันดอกบานสะพรั่งนะคะ คลิกเข้าไปดูได้ค่ะ ใครเพื่อนๆ มาเลย ทำยังไงสวนถึงสวย ดอกไม้ถึงดก พูดกับเขาบ่อยๆค่ะ พูดกับเขาบ่อยๆ กำลังใจก็เป็นปุ๋ยนะคะ บ๊ายบาย ร้อนแล้ว จะเข้าบ้านแล้ว